ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธในเดือนสิงหาคม ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธในเดือนสิงหาคมนั้น โดยภาพรวมของผู้ที่เกิดในวันพุธในเรื่องของการงาน การงานของผู้ที่เกิดในวันพุธในช่วงนี้ คุณจะมีโครงการใหม่ๆ เป้าหมายใหม่ๆ ที่คุณพร้อมที่จะเสี่ยงหรือฝ่าฟัน ที่จะประสบความสำเร็จ ช่วงนี้คุณมีความมั่นใจในตนเองพอสมควรที่จะทำงานนั้นให้ประสบความสำเร็จก็อาจเป็นไปได้ แต่สิ่งหนึ่งที่จะเป็นอุปสรรคเกี่ยวเรื่องของการทำงานของผู้ที่เกิดในวันพุธในช่วงนี้ก็คือคุณมีความเอาแต่ใจและมีความมั่นใจในตนเองมากเกินไป บางครั้งอาจจะไม่เหมาะสมกับในเรื่องของการงานในบางช่วง เพราะความใจร้อนความเอาแต่ใจและคิดว่ามั่นใจในตนเองจนบางทีคุณไม่เห็นหัวใคร ก็อาจจะเป็นอุปสรรคที่จะทำให้งานของคุณนั้นราบรื่นผ่านพ้นไปได้ด้วยดี อาจจะมีอุปสรรคหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นเกี่ยวเรื่องของการงานทำให้คุณต้องครุ่นคิด หรือต้องใช้แรงกายแรงใจพอสมควร ในช่วงนี้อยากให้คุณรู้ว่าการทำงานของคุณหรือโครงการใหม่ๆหรือหน้าที่ใหม่ๆของคุณ อาจจะมีความเสี่ยงอยู่บ้าง ขอให้คุณอย่าใช้อารมณ์ในการทำงานทุกสิ่งทุกอย่างก็จะค่อยๆราบรื่นและผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ในเรื่องของการเงิน การเงินช่วงนี้คุณค่อนข้างจะเดือดเนื้อร้อนใจหรือหมุนเงินไม่ค่อยทันก็อาจเป็นไปได้ ช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะ เหมือนกับมีความคิดหรือความกังวลในเรื่องของการเงินพอสมควรว่าจะหมุนทันไหมในเดือนนี้คุณอาจจะต้องวางแผนทางการเงินให้ดีๆ ไม่อย่างนั้นแล้วคุณอาจจะมีปัญหาอุปสรรคหรือมีปัญหาในเรื่องของการหมุนเงินในช่วงนี้ ในช่วงนี้บางคนอาจจะต้องเป็นเสาหลักให้กับที่บ้าน หรืออาจจะต้องรับผิดชอบ หรือมีปัญหาความเสียหายที่คุณจะต้องรับผิดชอบ เกี่ยวกับในเรื่องของการงานและในเรื่องของบริวารก็อาจเป็นไปได้ หรือแม้กระทั่งภาระเก่าๆ ก็อาจจะเกิดปัญหาให้คุณนั้นไม่สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ เนื่องมาจากว่าคุณมีความกังวลใจอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องของการเงินในช่วงนี้รวมถึงความใจร้อนของคุณที่จะแก้ไขปัญหา ก็จะทำให้คุณคิดหรือหาหนทางไม่ออก เพราะด้วยอารมณ์ด้วยการใช้อารมณ์ของคุณนั้นจะปิดบังปัญญาที่ดีของคุณ หรือวิสัยทัศน์ที่ดีของคุณสำหรับผู้ที่เกิดในวันพุธในช่วงนี้ ในเรื่องของความรัก ความรักในช่วงนี้ต้องบอกว่าสำหรับคนโสด ของผู้ที่เกิดในวันพุธ ในช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะเงียบเหงากับหัวใจกับตัวเองพอสมควรคุณอาจจะได้พบรักหรือมีคนเข้ามาหาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือแม้กระทั่งกับคนต่างชาติก็อาจเป็นไปได้ ช่วงนี้ความสุขของคุณนั้นเกี่ยวกับคู่รักอาจจะยังไม่ค่อยสมหวังสักเท่าไหร่นัก อาจจะยังมีปัญหาเล็กๆน้อยๆอาจจะยังไม่เป็นที่สมใจอยากของคุณสำหรับคนโสด คนโสดในวันพุธช่วงนี้ก็อยากจะบอกว่าขอให้คุณนั้นใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีคนเข้ามา เมื่อถึงเวลาคุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณเอง ก็จะทำให้คุณนั้นมีความสุขสดชื่นขึ้นมาบ้างแต่ในเดือนนี้อาจจะซบเซาไปสักเล็กน้อย สำหรับคนที่มีคู่ของผู้ที่เกิดในวันพุธในเดือนสิงหาคมนี้ ช่วงนี้คุณอาจจะมีการเดินทางหรือท่องเที่ยวกับคู่รักของคุณมากเป็นพิเศษ อาจจะมีการพบปะสังสรรค์การทำให้คนและครอบครัวของคุณนั้น มีความอุดมสมบูรณ์อิ่มเอมใจกับคนในครอบครัว แต่จะต้องระมัดระวังผู้ที่เกิดในวันพุธบางคนที่อาจจะมีคู่ที่อยู่ห่างไกล อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาหรือต่างแดน อาจจะทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะเงียบเหงา ไม่ค่อยมีความสุขกันในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นัก อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยู่โดดเดี่ยวมากพอสมควร ในช่วงนี้ก็ขอให้คุณมีความอดทนอดกลั้น ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ขอให้คุณมีความเข้าอกเข้าใจในเรื่องของคู่ของคุณและการใช้ชีวิตของคู่กัน และพยายามมองในเรื่องของการทำมาหากิน คุณและคู่ของคุณนั้นก็จะประสบความสำเร็จ สิ่งที่ผ่านมาแม้จะมีความเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้าง คุณก็จะประสบความสำเร็จ และมีเงินมีทองใช้สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองได้เป็นอย่างดี นี่คือภาพรวมของผู้ที่เกิดในวันพุธในเดือนสิงหาคม ที่อยากจะเตือนและให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ ในเรื่องของจิตใจตนเอง ทั้งในเรื่องการงานการเงินและความรัก หากคุณควบคุมอยู่ สิ่งต่างๆที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นตัวบททดสอบ คุณจะประสบความสำเร็จในหลาย ๆ ด้าน ที่คุณนั้นตั้งใจหรือมีโครงการ หรือมีเป้าหมายในใจคุณ คุณก็จะผ่านพ้นและประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี